สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาดูโซนซุ้มกันบ้างนะคะ มีแบบห้อยขากับไม่ห้อยขาแต่นี่คือดอกไม้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูอันต่อไปกัน อันเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นซุ้มห้อยขาแต่อย่างเนี้ยไม่เป็นห้อยขานะคะทุกคน เนี่ยอันนี้เอาไว้ถ่ายรูปได้นะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ดอกไม้สวยมาก เป็นใบไม้ แล้วเราก็จะมาดูที่ต่อไปกัน อันนี้ที่ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำชายอันนั้นห้องน้ำหญิงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือห้องคาราโอเกะนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมี ประมาณ2ห้องนะคะ ห้องนี้กับห้องนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่2นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของข้างในเย็นมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้า เป็นอีกซุ้มถ้าเป็นอีก คาราโอเกะหนึ่งไงเดี๋ยวเราจะพาไปทีหลังนะคะถ่ายคลิปนี้จบเดี๋ยวเราก็จะพาไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราขอนั่งตากแอร์ก่อนนะคะ เพราะว่า แบบร้อนมากข้างนอกร้อนมาก แต่ตอนนี้ขอ ลาคลิปไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย